สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงาน โชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งเราก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้าย ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือไม้ 7 ไม้ ไพ่ The Chariot ไพ่ Six of Pentacles 1 ไม้ แล้วก็ไพ่ The Hermit ไพ่ Six of Cups ไพ่ The High Priestess ไพ่ Five of Wands ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่9เหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่7ไม้7ไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่เข้าใกล้ความสำเร็จมากๆแล้วนะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนู จุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายของคุณใครมาร์คเอาไว้ตรงไหนเต็มตัวเลยนะครับกำลังจะถึงจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายความสำเร็จของคุณแล้วอีกนิดเดียวอดทนอดกั้นฮึบอีกนิดหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะ7ไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังเหนื่อยอยู่ก็จริงแต่ผลลัพธ์เนี่ยกำลังจะตามมาทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขอให้คุณพยายามอดทนตั้งใจไปถึงจุดเป้าหมายของคุณให้ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ Seven of Wands ไพ่ของการ action ไพ่ของการแบบเอาจริงเอาจังนะครับขมักเขม้นการเอาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีสิ่งที่มัน เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่บอกนิดนึงนะครับว่าอย่าโฟกัสในระยะสั้นเกินไปนะครับให้เราพยายามมองการไกลไปในระยะยาวอีกหน่อยหนึ่งมันอาจจะสำเร็จได้ดีกว่าการที่เรามองแบบวันนี้พรุ่งนี้แบบนี้ครับมันเร็วเกินไปอะไรที่เราทำแล้วปุ๊บแล้วจะเห็นผลปั๊บเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ง่ายๆนะครับมันก็เป็นไปได้เนาะแต่มันก็ยากมันก็ต้องใช้เวลากับการฝึกฝนความเข้าใจความชำนาญถ้าคุณใช้ลักษณะของความชำนาญอันนี้โอเคแต่ถ้าเกิดมันเป็นเป้าหมายจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่มันก็ต้องโฟกัสในภาพรวมภาพกว้างนะครับแบบนี้เป็นต้นเพราะคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับมันมากเพียงพอแต่ก็อย่าจริงจังและคาดหวังจนเกินไป เพราะมันอาจจะผิดทางผิดที่ผิดเวลาก็ได้เช่นกัน ดังนั้นต้องรู้จักเผื่อแบ่งรับแบ่งสู้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้คุณยังมีเสน่ห์เมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยผลักดัน มีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณไพ่ The Hermit นะครับ ไพ่ The Hierophant ขอโทษครับ The Hierophant คือไพ่ของคำแนะนำไพ่ของการเป็นผู้รู้ไพ่ของการที่เราต้องรู้จักถ้าเป็นตัวเราเองแปลว่าเราต้องตื่นรู้ต้องเข้าใจต้องเรียนรู้ต้องปรับต้องพยายามเข้าใจในหลายๆบทบาทนะครับกับในเรื่องของความสำคัญในแต่ละเรื่องที่เราอยากจะสำเร็จถ้ามันเป็นในเรื่องงานก็แปลว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมกับตัวคุณแต่ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของ ความคิดของคุณก็จะเป็นการคิดได้รู้แจ้งรู้ตื่นนะครับหรือสามารถที่จะมีไอเดียมีความคิดต่างๆประสบความสำเร็จดีมีไพ่ The Hermit มาผสมด้วย The Hierophant กับ The Hermit แปลว่าถ้าเราใช้สติความคิดการเรียนรู้การปรับความเข้าใจทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้หาทางออกได้ดีมากนะครับเพราะ The Hermit หมายถึงการแสวงหาการหลุดพ้นหรือการเข้าใจการเรียนรู้ในถึงขั้นระดับจิตวิญญาณแต่ว่า The Hierophant คือ ผู้รู้ใช่ไหมครับผู้รู้ทำให้เราสามารถที่จะรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างดาวประจำตัวโคจรอยู่ในพันธุ เป็นตำแหน่งที่4ของลัคนาเป็นความเข้มแข็งความก่อร่างสร้างตัวการเป็นตัวของตัวเองแต่มันก็จะมีความยึดมั่นยึดติดอย่างที่เป็น The Hierophant นั่นแหละนะครับ คำว่ายึดมั่นยึดติดสำหรับชาวธนูต้องรู้จักปล่อยวางต้องรู้จักที่จะรู้แบบการแบบระบายออกบ้างบางทีเนี่ยชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับบางคนเนี่ยยึดติดในเรื่องของกรอบจารีตประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างแบบเป๊ะมากมันเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับกับการที่เราจะต้องทำอะไรอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบแต่คนอื่นเขาอยู่นอกกฎนอกเกณฑ์แต่เราอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบเราจะรู้สึกว่าเราพยายามมากกว่าคนอื่นเราเหนื่อยมากกว่าคนอื่นแต่เราได้รับผลลัพธ์น้อยกว่าคนอื่นเพราะเรายึดติดเรายึดมั่นกับสิ่งที่เป็นเกินไปดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้นะครับว่า อะไรเหมือนพิณสามสายใครเคยเรียนพุทธศาสนาบ้างครับมีหย่อนเกินไปก็เสียงก็ยานเกินไปก็ไม่ได้นะครับตึงเกินไปก็ขาดทางสายกลางเท่านั้นจะทำให้ตัวคุณไปสู่ นิพพานสู่อะไรความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง balance สมดุลให้ดีกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราสามารถที่จะไปต่อได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบจนเกินไป เด็กถือไม้ เด็กถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับ เรียนรู้และพัฒนาจากสิ่งที่ไม่รู้ หรือรู้อยู่แล้วแต่มีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอีก มีหนึ่งไม้ด้วยแบบนี้เห็นไหมครับ สิ่งไหนที่คุณไม่รู้คุณก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม หรือสิ่งไหนที่รู้อยู่แล้วก็พยายาม up skill up level ขึ้นไป อย่างผมอ่านไพ่เป็น horasat อยู่แล้ว ผมก็เอา adapt ไพ่เข้าไปอีกนะครับ พอ adapt ไพ่เสร็จแล้ว เราก็ยังคงต้องเรียนรู้ในเรื่องของ horasat ต่อ ยังคงต้องเรียนรู้ในเรื่องของไพ่ต่อนะครับ มันไม่มีวันสิ้นสุด คือเราอ่านไพ่ได้ มันก็ถือว่าแบบทุกอย่างไม่ได้จบแค่นี้นะครับ มันมีเคส มันมีตัวอย่าง มันมีความแบบเยอะแยะมากมายอ่ะ ไม่ได้แปลว่าเราจบแบบนี้แล้วเราจะต้องแบบหยุด มันไม่ใช่เนาะ เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ฉันใดก็ฉันนั้น คุณทำงาน คุณใช้ทักษะ คุณใช้ skill แต่มันก็ต้องมีในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้บ้าง เราก็ต้องเรียนรู้ ก็ต้องใส่ เติมเต็มเข้าไป ในทางโบราณบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม มันแปลว่าการที่เรารู้อะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราไม่รู้ รู้ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แล้วเพิ่มเติมเข้าไปอีก มันใช่ว่ามันจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ มันก็มีแต่สิ่งที่มันมีการพัฒนา มีการเจริญเติบโต มีการต่อยอดที่ดี เท่านั้นเองนะ มันก็เป็นสิ่งที่เพิ่ม skill ให้กับตัวเราและประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณตั้งใจนะครับ แล้วเรียนรู้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ในสำหรับบางคนนะครับ มีไพ่ใบนี้คือ Five of Wands Five of Wands น่ะในทาง ไพ่เนี่ยถ้าเป็นตัวเราแปลว่าเราอาจจะทำข้อผิดพลาดนะครับ หรือเราอาจจะละเลยบางสิ่งบางอย่างเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ มันอาจจะเป็นความเลินเล่อของเรา เป็นการคิดการตัดสินใจที่ว่องไวและรวดเร็วเกินไป อาจจะตกหล่นรายละเอียดแบบนี้เป็นต้น แต่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของบุคคลอื่น relationship ต่อเพื่อนกับที่ทำงานกับ การสื่อสาร อันนี้จะต้องระมัดระวังความคิดต่างเห็นต่าง อาจจะเป็นทั้งวัยวุฒินะครับ เป็นในเรื่องของวุฒิภาวะ เป็นในเรื่องของ เจ้านาย ลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานใดๆ มันก็อาจจะมีประเด็นมีปัญหาตรงนี้ก็ได้ อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ mindset ของเรา หรืออยู่ที่ บุคคลต่อบุคคลเนาะ เป็น relationship ยังไงแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะทำให้เราอะนะครับ ต้องใช้ลักษณะของการเรียนรู้การปรับความเข้าใจในหลายๆอย่างหลายๆด้าน หนึ่งไม้แปลว่าคุณค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ ใครที่มี การงานดีอยู่แล้วก็จะพัฒนาเติบโต เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าคุณค่อนข้างโดดเด่นนะสำหรับชาวธนูอย่างที่บอกไปแหละว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วหนึ่งไม้มันหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการต่อยอดหมายถึงการพัฒนาในทิศทางที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อมีไพ่ The High Priestess มา The High Priestess แปลว่าตัวคุณเองต้องรู้จักที่จะปรับเรียนรู้เข้าใจนะครับสิ่งต่างๆไพ่ของการเรียนรู้ขึ้นมาถึง3ใบนะครับ The Hermit เนาะแล้วก็ The Hierophant แล้วก็ไพ่ The High Priestess มีทั้งหมด3ใบคือไพ่ของการเรียนรู้นะเด็กถือไม้ก็เป็นการพัฒนาการต่อยอดส่วนหนึ่งไม้ก็คือการต่อยอดอีกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุณต้องการเรียนรู้พัฒนาและเติมเต็มศักยภาพของตัวเราเองแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็นมากกว่าที่มีด้วยเช่นกันสิ่งที่คุณเสียไปมันมีโอกาสกลับคืนมานะครับ อะไรที่คุณเสียไปคุณจะได้กลับคืนมาหรือมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้คุณได้เลือกได้คิดได้ตัดสินใจนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือไพ่ Six of Cups Six of Cups มันเป็นความหวังที่คุณจะได้รับนะครับอาจจะมีโอกาสดีๆมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้กับตัวคุณหรือว่าอะไรที่เราดิวเอาไว้อาจจะไม่ได้ช่วงแรกแล้วมันจะได้ทีหลังแบบนี้เป็นต้นหรือไปสมัครงานนะครับอาจจะยังไม่ได้งานก็รอเรียกตัวก็มีโอกาสจะถูกเรียกตัวนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็จะเป็นสิ่งดีๆนั้นกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะมันเป็นสิ่งที่อาจจะดูช้าดูแบบไม่เป็นใจนิดหนึ่งเพราะอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยนะครับโคจรพักองศาทับกับลัคนาของตัวคุณเองเป็นน่าจะเป็นเรื่องการงานด้วยทำให้การงานของคุณอาจจะดูติดขัดดูล่าช้าดูไม่เป็นผลแล้วก็มีประเด็นมีปัญหากันต้องใช้เวลาการเคลียร์การเข้าใจการปรับนิดหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังไม่สำเร็จเพราะดาวมันผลักองศาเราก็ต้องพยายามมองการไกลไปในระยะยาวหรือลองเทอมอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของขุนศึกการเดินทางคุณอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดหรือบางคนเดินทางข้ามกับประเทศก็ได้นะครับหรือไปศึกษาต่อไปทำงานต่างประเทศก็ได้เช่นกันถือว่ามีจังหวะโอกาสในทิศทางที่การเดินทางค่อนข้างเด่นนะครับหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นไปได้บางทีคุณอาจจะต้องไปอยู่ในถิ่นแดนไกลที่อาจจะไม่ได้แบบคุ้นชินคุ้นเคยกับตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อการเจริญเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินขึ้นไพ่ใบนี้เลย ไพ่ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยการเงินค่อนข้างหวือหวานิดนึงนะครับแล้วก็มีไพ่9เหรียญด้วย9เต็ม10เลยอะนะครับหมายถึงว่าการเงินค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีการพัฒนามีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำแต่ก็มี Six of Pentacles มีรายจ่ายต้องสมดุลต้อง balance ด้วยนิดนึงนะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่แต่ไม่เป็นไรเพราะการเงินเราได้9เหรียญแล้วถือว่า9เต็ม10ถือว่ามีโอกาสในแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดีมากปังมากเลยนะครับก็พยายามบริหารจัดการทำ Money Management มันก็ยังพอประคองไปได้เนาะ balance รายรับรายจ่ายให้ดีแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ก็ถือว่ารายได้ดีรายจ่ายเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรบริหารจัดการได้นะครับมันก็ถือว่าโอเคได้ดังนั้นเนี่ยตอนมีก็รู้จักเก็บหอมรอมริบนิดนึงเนาะพอตอนมันไม่มีเราจะได้มีโอกาสในการที่ได้แบบสภาพคล่องในทิศทางที่ดีเพราะว่าเศรษฐกิจจะ recession นะครับสำหรับต่างประเทศแต่ประเทศไทยเราถือว่ามีภาวะเข้มแข็งอยู่พอสมควรนะครับแต่ผลกระทบต่างประเทศมันก็มีผลกระทบต่อไทยเหมือนกันก็พยายามจัดสรรปันส่วนนิดนึงเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะ โชคลาภนะครับโชคลาภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอโชคลาภให้กับชาวธนู ลัคนาธนูนะครับ Devil ความเสี่ยงมาเลย The Hermit มาอีกหนึ่ง 7ถ้วยโอเคไพ่บอกนะครับว่าเราควรกระจายการลงทุนเนาะสำหรับใครที่ลงทุนเทรดต่างๆอย่าเสี่ยงมากเกินไป Devil คือความเสี่ยงนะครับหรือการที่กล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนส่วน7ถ้วยคือการกระจายการลงทุนส่วน The Hermit มองหาธุรกิจใหม่ๆธีมการลงทุนใหม่ๆอาจจะเป็นอานิสงส์ในสิ่งที่ดีกับตัวคุณมากกว่านะครับดีกว่าการลงทุนแบบเดิมๆเพราะว่าเศรษฐกิจของสมมติ recession แน่นอนของ สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับเกิด recession recession คืออะไร recession คือหมายถึงเศรษฐกิจถดถอยนะครับทำให้มีการฟื้นตัวยากนิดหนึ่งในปีนี้นะครับ2566 นี้อาจจะทำให้หุ้นกองทุนนะครับ สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆตกอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นเนาะก็ลองไปมองหาในเอเชียนะครับเป็นธุรกิจใหม่เนาะมันก็อาจจะดีในทิศทางที่ดีส่วนใครลงทุนในซื้อลาภลอยอันนี้ต้องระมัดระวังอย่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเกินไปพยายาม จัดสรรทำ money management ช่องนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าแนะนำการลงทุนเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นประเด็นล่อแหลมนิดนึงก็พยายาม มาแนะนำให้แล้วกันเพราะเราห้ามใครไม่ได้เราก็แนะนำแล้วกันว่าแบบอย่า เสี่ยงอย่าลงทุนมากจนเกินไปและอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับอย่าเซ็นกู้อย่าเซ็นค้ำ Devil มาระวังจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกิดคดีความเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นพยายามหาความรู้มากๆนะครับความรู้จะเป็น สติปัญญาความรู้ต่างๆเนี่ยจะเป็น เกราะป้องกันให้กับตัวคุณนะครับหรือลดความเสี่ยงได้เนาะแล้วก็เอาแต่พอดีเนาะสำหรับใครที่ต้องการซื้อลาภลอยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ